ตั้งคณะนะคะ จริงๆตาม step ก็ step ที่2จะเป็นท่านอาจารย์ฉัตรชัยนะคะแต่ว่าคณบดีแย่งอาชีพหนูนะคะ แซวค่ะแซว ค่ะวันนี้ก็อย่างที่บอกนะคะบรรยากาศเราจะอบอุ่นได้กลับมาพบปะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณาจารย์นะคะที่ เป็นเบื้องหลังนะคะในความสำเร็จของเราในครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งมหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิตนะคะในส่วนของคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนี่มีคณาจารย์หลายๆท่านนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะก็อยากจะเรียนเชิญท่านคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒินะคะแต่ละท่านนะคะซึ่งได้อยู่เบื้องหลังได้ช่วยผลักดันนะคะให้ทุกๆท่านได้ประสบความสำเร็จนะคะในวันนี้นะคะลำดับต่อไปนะคะต้องขออนุญาตเรียนเชิญท่านอาจารย์นพรัตน์นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญนะคะที่ผลักดันอยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นผลงานของนักศึกษาหลายๆท่านนะคะต้องขออนุญาตท่านอาจารย์ได้กล่าวแสดงความยินดีนะคะกับบรรดามหาบัณฑิตและก็ดุษฎีบัณฑิตค่ะ